เป็นคนอุดรเกิดที่อุดร
เฮียพูดภาษาอีสานได้ไหม
ไม่ได้ ผมแบงค์ครับอายุสามสิบเอ็ดครับก็เป็นผู้บริหารเต็นท์ไทยศิรินะครับก็ดูแลทุกอย่างครับ
อ่าพอดีเห็นลูกค้าต่างชาติที่มาดูรถที่เต็นท์อ่ะก็คือเห็นเฮียสามารถพูดสื่อสารกับเขาได้ขออนุญาตสอบถามเรื่องการศึกษาค่ะเฮียจบจากที่ไหนคะ
ครับ อืม ต้องบอกว่าค่อนข้างหลายที่นะครับมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศในหลายๆประเทศแต่ตั้งตั้งแต่ในเมืองไทยละแล้วก็เรียนเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กนะครับก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์เนาะเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ไปอเมริกาด้วยครับประมาณนั้น
ก็แสดงว่าเฮียสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี
ก็ ก็ค่อนข้าง ถือว่า ดี
แล้วเฮียเป็นคนที่ไหนคะเป็นคนอุดรเลยไหม
เป็นคนอุดรเกิดที่อุดร อ่าแต่ไปโตที่อื่นเสร็จแล้วค่อยค่อยกลับมาใช้ชีวิตที่อุดร ครับ
ที่เฮียบอกว่าเฮียเป็นคนอุดรอะแต่ว่าเวลาคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ อืม
น้ำจะไม่เคยเห็น เฮียพูดภาษาอีสานกับลูกค้าเลยเฮียพูดภาษาอีสานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ต้องบอกว่า พูดไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลย เพราะว่าเราเราไม่ได้อยู่อุดรเนาะเราไปอยู่ที่อื่นมาแต่ว่าเราฟังได้นะแต่ก็ทั้งฟังไม่รู้เรื่องทั้งพูดไม่รู้เรื่องลูกค้าโทรมาก็แบบโอ้ พยายามฟังว่าเขาพูดว่าอะไรก็ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าจากการที่เราได้คุยกับลูกค้าเยอะเราได้ฟังพนักงานเราพูด เราก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อคำนี้แปลว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เริ่มประติดประต่อได้ก็เพราะฉะนั้นถามว่าพูดได้ไหมพูดไม่ได้แต่ฟังได้วันนี้รู้สึกอยาก อยากเรียนภาษาอีสานมาก รู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเราณวันนี้ได้มากกว่าภาษาอังกฤษ
ค่ะแล้วก่อนที่จะมาดูแลกิจการเต็นท์รถเนี่ยเฮียเคยทำอะไรมาก่อนไหมคะ
ก็คือเราได้เป็นพนักงานประจำ ไปทำมาทั้งหมดสามบริษัทประมาณสามปีกว่าๆเนาะได้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าเออการเป็นพนักงานเป็นยังไงเสร็จแล้วก็กลับมาที่นี่
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดกิจการเต็นท์รถมือสอง
การที่เราเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทมันไม่ใช่อาชีพที่เราจะทำตลอดไปอยู่แล้วเพราะว่าเรามีธุรกิจของที่บ้านรออยู่เนาะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็คือที่นี่ เต็นท์ไทยศิริที่นี่แต่ก่อนก็เป็นบริหารโดยคุณพ่อ พอคุณพ่อวางมือมันก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาพัฒนามาบริหารประมาณนี้
แล้วเฮียบริหารมาที่นี่กี่ปีแล้วคะ
คิดว่าประมาณสักห้าปีแต่ถ้าเอาแบบเต็มตัวแบบตัวอยู่นี่ตลอดเวลาและดูแลอยู่คนเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็สักประมาณสามปีกว่าๆเกือบสี่ปีประมาณนี้ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้ได้บริหารที่นี่
ต้องบอกว่าสนุกเพราะว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เราชอบเรื่องรถยนต์เนาะเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรละ เรื่องการขาย เรื่องการขายก็เป็นอะไรที่เราชอบมากๆเราสนุกกับการขายเราสนุกกับการที่ได้คุยกับลูกค้าได้มอบสินค้าที่ดีให้กับลูกค้าที่สามารถทำในสิ่งที่เราโฆษณาได้
เฮียมีเวลาว่างไหมคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะชีวิต
ต้องบอกว่ามันก็คือการแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตเนาะเราเราก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวของเราเราก็ต้องมีชีวิตในการทำงานของเราก็จะมีวันที่เราขยันวันที่เราทุ่มเทมันก็จะมีวันที่เราขี้เกียจมันก็ปะปนกันไปแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องบริหารมันให้ได้ซึ่งถ้าเราบริหารและรับผิดชอบในส่วนที่เราต้องทำได้มองว่ายุ่งแต่ก็ยังยังมีเวลาใช้ชีวิตอยู่
ส่วนมากชอบทำอะไรบ้างคะ
ส่วนตัวมีอะไรไม่เยอะที่ชอบทำถ้าว่างเมื่อไหร่ชอบอยู่เฉยๆทำอะไรที่แบบไม่ต้องใช้สมองเช่นชอบ
ค่ะ
นั่งดูอะไรที่แบบทำให้เราหัวเราะผ่อนคลายไม่ไม่ต้องคิดมากนอกจากนั้นก็ก็จะชอบตีกอล์ฟ อ่าก็จะเป็นเรียกว่ากีฬาเดียวแล้วกัน
ค่ะ
ที่ที่เล่นอยู่ทุกวันนี้ก็จะไปไดกอล์ฟไปซ้อมกอล์ฟเป็นวันอาทิตย์ก็อาจจะไปออกรอบกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ไม่ไม่มีอะไรเยอะมากแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งชอบขับรถชอบขับรถเที่ยวอ่าถ้าว่างๆก็ อากาศดีๆ เราก็จะหาขับรถไปในที่ที่เราไม่เคยไปขับไปเรื่อยๆชอบบรรยากาศในการขับรถแล้วก็ได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไป ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มามาเล่ามาเล่าส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของของชีวิตให้กับทุกๆคนฟังหวังว่าลูกค้าหรือแฟนเพจจะได้รู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ
จะได้เข้าใจเรามากขึ้นว่าเราเป็นคนยังไงเนาะ ไว้โอกาสหน้าถ้าลูกค้าคนไหนแฟนเพจคนไหนอยากที่จะรู้ข้อมูลอะไรเราเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลยก็ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ